สวัสดีครับวันนี้ลูกค้านะครับได้เอา iPhone X นะครับมาเปลี่ยนหน้าจอแล้วก็กระจกฝาหลังนะครับ สภาพนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราจะมาดูนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนฝาหลังแล้วก็เปลี่ยนหน้าจอนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ สภาพจะออกมาเป็นอย่างไร เรามาดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ เอากระจกนะครับที่มันแตกที่มันร้าวนะครับ เอาออกให้หมดนะครับ เพื่อที่เราจะเอาฝาหลังใหม่นะครับเข้ามาติดนะครับ ถ้าเราเอาพวกเศษกระจกหรือเศษกาวออกไปหมดนะครับ มันก็จะติดไม่สนิทนะครับทำให้ เสี่ยงต่อการแตก นะครับ เมื่อเรานะครับได้เอาเศษกระจกหรือเศษกาวออกแล้ว เราก็มาตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับนะครับ การเปลี่ยนฝาหลังนะครับ แล้วก็ หน้าจอนะครับ การทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มีประกันให้นะครับ ขอบคุณมากครับ